คน
จบไปแล้ว
แล้ว
ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ยเราเป็นเป็นเป็น อี พี ที่เรารู้สึกว่า mood mood น่ารักมาก
มันน่ารัก
เนาะ อาจากใจคนรู้ทุกอย่างมาแล้วขอพักไว้ก่อนให้
อืม
ได้
เพื่อนๆว่าคิดว่าการ
อืม
react กับกับการแก้ปัญหาของคุณเจ๋งเป็นยังไงบ้างในในความรู้สึกของคนดู
อุ้ย
ด้วยด้วยส่วนตัวนะรู้สึกว่าตัวละครคุณเจ๋งอ่ะคือเขาเขาอาจจะเป็นคนตรงๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนที่เราเคยเห็นมาใน อี พีก่อนๆอ่ะแต่พอมาใน
อืม อืม
อี พี เนี้ยเราเรารู้สึกว่าเหมือนเขาได้ได้ตกผลึกอะไรบางอย่างกับตัวเองกับความคิดกับบุคลิกในทั้งการทำงานอะไรต่างๆคือ เหมือนเหมือนเหมือนเขาอ่ะจะเจอ ครับเหมือนทุกคนรอบข้างจะบอกว่า กูอ่ะไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นลูกน้องกับเจ้านายกับของมึงแต่กูแค่อยากเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านึกออกไหม
อ่าก็คือเราอะดูแล้วเรารู้สึกว่านั่นแหละอย่างคล้ายๆที่พี่เต้ยพูดก็คือเขาอะดูอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
พูดอะไรแบบอาจจะดูคนที่ฟังอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห
รุนแรง
รุนแรงจังเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆอะ
รุนแรงจัง พอด้วยสถานะพอมันเป็นเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็เลยไม่เคยมีใครแบบว่าคอมเมนต์เขาจริงจังอะไรขนาดนั้น
ใช่
พอจากที่ได้มาอ่านใบประเมิ
อ่านแบบแบบประเมิน
นแล้วก็มาแบบอะไรแอบฟังลูกน้องคุยกันอีกในฐานะตอนที่เขาเป็นเชฟอะไรเงี้ย
หรือตอนที่ ตอนที่พัดเมาแล้วก็พูดความในใจ่ออกมาอะไรเงี้ย
ใช เขาก็เลยเริ่มเริ่มรู้สึกแล้ว
ค่อยๆตกผลึกเนาะเหมือนกับว่า
เออ
พอมันมี feedback แบบเนี้ยบ่อยๆขึ้นอ่ะ
จากน้องชายตัวเองอีกอ่ะเอ่อว่าแบบพออยู่กับเฮียแล้วแม่งอะไรแบบเนี้ยเออเกรงอะไรแบบเนี้ย
เออใช โคตรอึดอัดเลย เนาะมันเลยทำให้เขาเขาค่อยๆตกผลึกแล้วก็เอาสิ่งที่คนรอบข้างอ่ะมาบอกหรือได้ยินมา
เขาก็เลยพยายามปรับตัว ใช่
มา มาตกผลึกตัวเองว่าหรือกูเป็นอย่างนั้นวะ
อืม
กูเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าแล้วก็ค่อยๆที่จะหาทางแก้คือจริงๆด้วยเพื่อนเขาเขาเป็นคนดี
อืม ใช
ลึกๆเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนดีเพียงแต่ว่าการ
่
วิธีการแสดงออก
แสดงออกการแสดงของเขามันอาจจะทำให้เขาดูแบบว่าแข็งกระด้างดูเข้าถึงยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าเอ้ย
ใช่ เออ
งั้นต้องเริ่มจาก ตัวเราก่อนแล้วเราค่อยคนอื่นเขาจะค่อยเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เนาะ
ซึ่งน่ารักมากๆนะคุณเจ๋ง
ซีนพี่น้องก็ชอบเปิดมาซีนพี่น้องเรารู้สึกว่าดีมาก
น่ารักน่ารัก
เนาะ
อืม
มันมันจะมีบางมุมที่เราไม่เคยเห็นจากคุณเจ๋งในตอนที่เขาคุยกับจ๊าบอะ
เฮีย
ใช่ใช่
เออมันจะมีมุมแบบ
เรียกเฮียน่ารัก
มันมีมุมอ่อนโยนบางอย่างที่เราจะไม่เห็นจากการทำงานในจีนกรุ๊ปหรือว่าไม่เห็นจากการที่เขาเป็นเชฟอยู่ใน
อืม ถูก มันดูผ่อนคลายมากขึ้นอืมใช่
เนาะมันดูผ่อนคลาย แล้วก็เหมือนเป็นคนแรกมันที่กล้าพูดกับเขาตรงๆอย่างนั้นที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คนในออฟฟิศหรือลูกน้องอะไรต่าง
ใช่
อ่าใช่
แต่มันก็จะมีหลุดมาประโยคที่รู้ว่า
ๆไปเยอะปะไปบ้างปะไปบ้าง
ขนาดจาบเองยังไม่กล้าคุยกับเฮียเลย
ใช่ใช
เออ
และเฮียก็ไม่เคยเอาเรื่องมาปรึกษาคือต้องบอกว่าคุณเจ๋งเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าพูดกับเขาตรงๆมาก่อน
่ อืมอืม
คนแรกที่พูดกับเขาคือพัด
พัด
อ่า
ซึ่ง พอเขาได้รับแบบประเมินนั้นนะเราชอบมากๆนะเรารู้สึกว่าเรื่องเล่าเคลียร์ดีเคลียร์หมดเลยว่าแบบ
อืม
คุณเจ๋งมี react กับการที่เขาได้รับฟัง feedback ยังไง
เออเป็นยังไงบ้าง
คือสิ่งที่เขาได้รับมามันมีสองอย่างนะสำหรับคนที่อยู่ระดับนั้นแล้วทุกคนต้องเข้าใจว่า
อืม
ไม่ต้องแคร์อะไรก็ได้
ไม่ต้องแคร์อะไรใครก็ได้กูเป็นลูกเจ้าของนะหนึ่งลูก
อืม
เป็นหัวหน้า
เจ้าของไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแคร์ก็ได้ถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนมีอีโก้หรือเขาเป็น
สนใจ
อืมโอ้ใช่
คนที่ ก็แล้วยังไงอ่ะทำไมกูต้องมาแคร์อีลูกกระจอกตรงนี้ด้วยเขาก็จะเป็นการแสดงออกอีกแบบนึง
ถูก อืมอืม
อืม
แต่คุณเจ๋งเป็นคนที่เฮียเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็น
ใส่ใจนะ
เป็นแบบ
คนแบบ
ใช
นี้เห
นั้นเพราะ
่
รอ
เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันมีแต่ความหวังดีเช่นการที่เขานั่งคุยกับ
อืม
จำจีจำ
ลูกน้องแต่ละคน
เนาะจำจีจำชัย
ใช่ให้ลูกน้องเขาทำแบบนั้นแบบนี้คือมันเป็นความหวังดีโดยที่เขาไม่ได้รู้ว่า
เออติ คนที่ได้
มันเป็นมัน
ความ
ที่มา
เป็นการ
ใช
นั่งคุยกับเขาแล้วเขา
แบบ
่
จะรู้สึกกันยัง
บงการเนาะ
ถูกคือสิ่งที่เขาแสดงออกอ่ะเขาไม่ได้คิดถึง
ไงอะไรแบบนี้ อืม
ถึง
ว่ามันเป็นการบงการเนาะ
ผลกระทบหลัง
อืม
อืม
จากนั้นคือเขาคิดแค่ว่าสิ่งที่เขา
อืม
เขาหวังดี
จะบอกอ่ะมันเต็มไปด้วยความหวังดีความถูกต้อง
มันเป็นผลดีต่อ
อืมอืม
นี่หว่าแต่มันไม่มีความ empathy แทรก
เออ
อืมอืมอืม
เข้าไปด้วยอ่ะ ถ้าคือแค่เขาปรับวิธีการพูดการแสดงออกสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ใช
ใช
เลยอะไรอย่างเงี้ย
่
่
ซึ่งพอพอเขาได้รับ feedback อ่ะเราเรารู้สึกว่าเราชอบนะเราเราเราชอบมากเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบดีใจมากเลยที่ที่เขาสามารถ
อืม
ค่อย
เล่าได้ตามที่เราแบบคิดไว้เลย
ๆอืม
อืม
คือตอนที่เราอ่านนิยายอ่ะเราชอบมากเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยคือเจ้านายที่กูอยากได้มาก
อ่าใช่
คือเป็นเจ้านายในอุดมคติเราเลยที่
พูดออกไปเลยตอนที่ดู
เราสามารถที่จะคอมเมนต์เขาได้อย่างตรงไปตรงมา
ใช่แล้วเขาก็รับฟังอ่ะ
และโดยที่เขาไม่ได้มีอคติไม่
คติ
ใช่
ได้มี
ว่ามึงกล้ามาวิจารณ์กูได้ยัง
ถูก
ถูก
ไง
โดยการที่เขามองทุกคนเป็นคนเท่ากันและทุกคนสามารถที่จะ
พูดได้
พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือสิ่งที่มันถูกต้องได้อะซึ่งมัน
ถูก อืม
nobody perfect ปะ
อืม
มันไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วในหน้าที่การทำงานหรือเรื่องครอบครัวหรืออะไร
ใช่ สมบูรณ์แบบเนาะ
อืมอืม
ก็ตามแต่ ซึ่งพอคุณเจ๋งแบบได้รับ feedback มาแบบนั้นสิ่งที่เขาทำการ react แรกของเขาคือเขาถามก่อนเลยว่ากูอ่ะเป็นคนแบบนั้นจริงใช่ไหมเขาขอ
อืม อืม
recheck ก่อนว่าสิ่งสิ่งเนี้ยมันจริงใช่ไหม
อืม
เออเริ่มจากการถามจับนะ
พอเขาได้รับการเออ recheck
เพราะว่า
confirm
จากคนที่มันใกล้ตัวที่สุด
พอเพราะว่าเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็น่าจะกล้าพูด
ถูกต้อง
ใช
กับเขาด้วยอะ
ถูก
่
ไรเงี้ยก็คือน้องชายเขาเองอ่ะเราก็แบบ
ต้อง เราชอบมากเลยอะ
เออจริงมันเคลียร์มาก
เราเลยรู้สึกว่าแบบพอจ้าบอกว่าเฮีย
ใช่เลยใคร
เพีย
มัน correct ทุกคู่
กล้าบอกอ่ะ ทุก
ทุก
มันทุก
ข้อ
ข้อ
ข้อเออมันทุกข้อเลยแบบ exactly ว่าใช่มึงเป็นจริงๆเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบ
เออ ใช่ เฮียก็เริ่มมาคิดละ
อุ๊ยโอเคงั้นหมายความว่า
โอเค
กูเป็นจริงๆแหละ
สิ่งที่น้องพิมพ์มา
มันถูก
มันถูกต้อง
มันถูกต้องและ
อืม
และมันจริง
เขาอะจะแก้ปัญหานี้ยังไงเราชอบมาก
อืมอืม
เนาะเขาค่อยๆตกผลึกเนาะ
กับการที่เขาไปแบบ เออเขาค่อยๆตกผลึกไปศึกษาว่า
ไปศึกษาว่าอันนี้มันคืออะไร
เออมา co-manage มันคือ
เออ อะไรคุณเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ลักษณะนิสัย แบบไหน solution ในการแก้นิสัยอย่างนี้ต้องทำยังไง
ทำยังไง เออ
มึงมันน่ารักอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันพิสูจน์ได้หลายอย่างมากว่าคนคนนี้พร้อมนะที่จะ
เขา
ปรับตัว
ปรับปรุงเนาะ
ต้อง
คือไม่ได้แบบอีโก้แบบ
จริง
เฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะมาแบบกล้าที่จะมาประเมินกูแบบนี้ได้
ทุกคน
อืม
ยังไง
เขาเป็นหัวหน้าที่ไม่มีอคติเนาะแล้วเขาก็คือไม่มีอีโก้จริงๆ
นู่นนี่ อุดมคติเนาะ
คือเขาพยายามแบบรับฟังแล้วอยากจะแก้ไขมันแบบจริงๆ โดยที่แบบ เออ ถ้าเกิดแบบปรับปรุงตรงไหนได้อะ ฉันพร้อมอะ
ฉันว่าฉันจะพยายาม
เออ
ใช่จะแบบปรับตัวตรงนั้นอะไรแบบเนี้ย
ฉันจะพยายามนะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะแบบต้องใช้
ใช
เวลา
เวลามันอาจจะยากแต่
่
แต่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง
ใช่
ประโยคที่เขาพูดคือมันทัดใจมากเลยอะเพราะว่าผมอยากจะทำงานกับพัดได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นอะ
จริง ใช
เออ
มัน่คือการที่อยากให้ทั้งเขาและเราสามารถที่จะ
ทำงานร่วมกัน
สบายใจต่อกันน่ะ
สบายใจต่อกันละกัน
สบายใจอืม
อืม
ทำให้พัดได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของผมเป็นยังไง
เป็นยังไง
ใช่
มึงมันโห
เออ ประโยคนี้รู้สึกน้ำตาคลอ
จริงคือกูรู้สึกว่าแบบไม่มีเลยอ่ะเจ้านายแบบนี้อ่ะที่แบบเราสามารถที่จะเตือนเขาได
แบบอ๋อดีจังเลย ใช่ ถูก
้ พูดกับเขาตรงๆแนะนำเขาได้โดยที่เขารับฟังแล้วเขา
เนาะ
อืม
อืม
พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วเขาแบบเห็นค่าสิ่งที่เราบอกเขาไปอ่ะ
จริง
ใช่
คือกูรู้สึกว่ามัน impact อ่ะมัน impact มากๆแล้วก็ในในความที่คุณเจ๋งค่อยๆเหมือนเหมือนค่อยๆเข้ามาโดยที่เขาเองไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้คนนี้แหละกูจะเอาตัวเองไปหาไม่คือ
จริง อืม
ไม่
โลกมันเหวี่ยงเขาเข้ามาเองโดยที่เขาเองก็แบบอุ๊ย
ไม่ได้ตั้งใจเนาะแบบเออ
เจอกันอีกละ
เออมันแบบโลกกลมพรหมลิขิตอ่ะ
มันบังเอิญบังเอิญ
เออ
มึงเข้าใจไหม
เขาชอบมาร้านนี้แล้ว เอ้า เราทำงานอยู่ตรงนี้เหมือน
ใช
ใช
กัน ได้เข้ามา
่
่
บังเอิญได้เจอกันแบบมันมีความเกี่ยวข้องโดยบังเอิญ
ถูกแล้ว แล้วความเป็นพัดมันเข้ามาในในความเป็นเขา
ค่อยๆซึมเนาะค่อยๆซึมเข้า
น่ารัก
ใช่
มา
มาก
แล้วมันแบบทำให้แบบไม่แปลกเลยที่สายตาคุณเจ๋งจะแบบมองไปที่เขาแล้วแบบเมื่อมันตกหลุมรักมึงเข้าใจไหม
มันกูปวดแก้มมากเลยอ่ะอีพีเนี้ย
เมื่อกูชอบตอนที่
บ้านนี้คือตกหลุมรักเก่ง
พัด พัดเมาอ่ะ พัดเมาแล้วสายตาคุณเจ๋งมองอย่างเงี้ย
น่ารักมาก มองแบบตาไม่กระพริบจริงๆอย่างที่พี่เต้ยว่า
เอาแอมากอ่ะ
มองแบบ มองแบบ คือ
คือ
มองแบบตั้งใจดูแล้วว่าว่าสิ่งที่เขาจะสื่อสารออกมาคืออะไรแบบ
ตั้งใจฟังคนคนนี้อ่ะ ใช่ แล้วคนเมามันจะไม่โกหกอ่ะ
ตั้งใจฟัง
นึกออกปะ คือแบบ
พันไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
ว่าเจ๋งที่แท้จริงมันคนยังไงกันแน่
คือแบบ ใช่คือถ้าแบบเรารู้จักกันโดยที่แบบไม่ได้เป็นเจ้านายกับลูกน้องคงดีกว่านี้อะไรแบบเนี้ยเออ
คนดีกว่านี้อะไรเงี้ยเขา สายตาคุณเจ๋งดูแบบตั้งใจดูแบบว่า ดูแบบรับฟังอะว่ามึงจะพูดอะไรอยู่อะแบบ
ใช่ ใช่ใช่โอ้ยประทับใจ
เนาะ
มึงน่ารักมากด้วยความที่เขาเองกับพัดรู้จักกันก่อนที่เขา
ดีมาก
ใช
จะได้แสดง
่
ใช
ตัวว่าเป็นเจ้านายด้วย
่
ใช
ซ้ำอ่ะ
่
เขาตกหลุมรักความคิดอย่างที่บอกว่าอ่ะมันเฉลยแล้วว่า
ชอบทัศนคติเนาะ
เขาเองเป็น head chef ของร้านนี้แล้ว
ใช่
อืม
พอเหมือนพัดมาแชร์ไอเดียเรื่อง Grab and Go ตั้งแต่ อี พี นั้นอะมันเหมือนแบบตกหลุมรักทัศนคติ
เออ
ใช่ชอบทัศนคติของน้อง
คิดออกปะ คือมันไม่มีใครมาพูดกับเขาไม่มีใครกล้าที่จะมาบอกเขาอยู่แล้วว่าเฮ้ย
อืม
ทำแบบนี้แบบนี้สิ
มึงทำอย่างนี้ดิ ร้านมึงจะได้ไปได้คือมันไม่มีแต่เด็กคนนี้สามารถที่จะพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังมากที่สุดออกมาได้อะแล้วพอมันมาใกล้ตัวไปมากกว่านั้นการมาเป็นลูกน้องเขาเฮ้ยมันจะต้อง
อืม อืม อืมอืม
react ยังไงทำตัวยังไงมัน
อืม
เนาะ
ไม่รู้
อืม
ยิ่งเห็นเขามาร้องไห้กับหน้าคืองงทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูก
จริง
อ่านแบบประเมินก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเราไปสร้างบาดแผลให้
อืม
ให้คนคนนี้ไปแล้ว
ใช
อื่ ม
เราเป็นคนแบบนั้นจริงๆหรอเราทำยังไงได้บ้างคือมึงมันน่ารักอะคือ
อืม อืม
เนาะ
เรารู้สึกว่าแบบ เรื่องนี้สิ่งที่อยากให้ทุกคนติดตามมากๆและอยากให้มัน mass มากจริงๆนะคือคือเส้นความรักที่
อืม
ที่เขาจะทำ
ค่อย
ค่อยๆรัก
ยังไงให้ให้
ค่อยๆมา
ๆตัวละคร
คนที่อยู่ระดับนั้นมาตกหลุมรักพนักงานใหม่ได้จริงๆโดยที่มันมันไม่มานั่งแคร์คำคอรหาของคนในออฟฟิศหรืออะไรก็ตามแต่แล้ว
เด็กคนนี้ อืม อืม
character ของเจ้าพัดอะมันจะทำให้คนอย่างคุณเจ๋งมาตกหลุมรักได้ยังไง
ค่อยๆรักเนาะ
โอ้ยแต่เข้าใจนะ
มันค่อยๆรักกันได้ยังไง
น่ารักมากอันนี้น่ารักมาก
มันมันเห็นแล้วเราแบบคิดได้ว่าแบบคนมันจะชอบกันได้ยังไงอะทุกคน
น่ารักเนาะ มันน่ารักอะมันน่ารักมาก
มันมันมันแบบจากแค่แบบนั่งคุยกันแล้วเราแบบดันชอบอะไรที่เขาพูด
ใช
ช่อบสายตาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเวลาที่เรา
เอาแอปไปเรื่อยๆอะเออ
และและสิ่ง
ตกหลุมรักได้เลย
และสิ่งที่ที่พัดทำอ่ะมันไม่ได้เป็นการประดิษฐ์หรือมันเป็นการมันคือธรรมชาติของเขาและทำให้รู้สึกว่าคุณเจ๋งอ่ะจะตกหลุมรักความเป็นพัด
อืม ความ
พัด
ได้แบบแบบ
เป็นพัด
จริง
ออร์แกนิกแบบรักแบบออร์แกนิกรักแบบ
ได้แน่นอน ใช่
เนาะ
ไม่มีการปรุงแต่งจริงๆน่า
แบบความอ้ออ้อแอและความอ้อแอ
เออแล้วความแบบความคิดของน้องหลายๆอย่างเรารู้สึกว่า
รัก
เออ
เออมันตรงกับที่คุณเจ๋งคิดอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
ใช่
รู้สึกว่าเออมันดูน่ารักมาก
ยิ่งฉากบนรถบนรถก็คือแกล้งหลับเจ๊
เชี่ยน่ารัก
ๆชอบ
แอบอกให้
มาก
มาก
แกล้งหลับ
<laughs> หลับไวมาก
มึงน่ารักแบบน่ารักทุกอย่าง
ถ้าปัดมึง แบบด้วยความแบบหน้าตาของน้องเบน
มากอ่ะ น้องเวนขอบคุณนะ
คือน่ารักมากคือตาแป๋วมากอะแล้วแบบหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเออน่ารักอะ
โหดีใจแทนทุกคนเลยที่ไปเจอ
เนาะ
พี่แมนกับน้องเบน
ทุกทุกคน ทุกๆคนเลยเรารู้สึกว่าตัวละครของเรื่องเนี่ยเป็นเป็นคนที่เล่นได้แบบธรรมชาติมากๆทุกตัวละครแล้วแล้วค่อนข้างแบบพูดอะไรแล้วมันทำให้เรารู้สึกดูแล้วแบบตกหลุมรักได้ไม่ยากเลยอะ
เนาะทุกทุกตัวเลยเนาะ
จริง
รวมถึงแบบจับเจนด้วยอะ
เราเรา เราอินเราอินมาก
เนาะ
อืม
จาเจนคือเคลียร์เลยนะว่ามันยากยังไงใน
กูชื่อเจน
ใช่
ในความสัมพันธ์นี้
รู้เลยอ่ะคือเล่าออกมาประโยคเดียวคือไม่ต้องรู้จักมอนด้วยซ้ำคือแบบ
เนาะ
เข้าใจแล้วอะว่าความสัมพันธ์แม่งจะยากยังไงไปยังไงต่ออะเออ
มึง กูอยากชื่อเจนไปเปลี่ยนชื่อ
มึงเขาน่ารัก
คุณจับ
เจนค่ะ
มาก
คุณจับแบบ
เจนค่ะ
สายตา
บอกละข้างรัก
สู
ความ
้
มันเที่ยวมาก
คลั่งรักแบบ
ๆนะคะจิบัน
บ้านนี้ข้างรักสุดๆนะ
ที่สุดเลยอะ
ถ้าได้รักก็คือเละ
มึงหน้าตาคือเขายิ้มน่ารักมากทั้งพี่ทั้งน้อง
จริงคือเขาเราเรารู้สึกว่าเป็นสายตาที่แบบเอ็นดูด้วยแล้วก็
เอ็นดู
เออ
ปรารถนาให้เขามีชีวิตที่ดี
ใช
ใช
อ่ะ
่
่
คือมันเป็นสายตาของความแบบเป็นห่วงเป็นใยอะไรเวเวนั้น
หวังดีแหละ
มีแต่ความรู้สึกดีๆที่ให้
เออเราชอบชอบซีนที่เขาเคลียร์กับไอ้เจ้าเปรมด้วยคือรู้สึกว่าแบบ
อืม
เขากลางจริงๆนะเขาไม่ได้เข้าข้างพัดแล้วก็ไม่ได้แบบไอ้นี่พี่เปรมขนาดนั้นคือ
อืม อืม
ใช่
เรารู้สึกว่ามันน่ารักคือยูก็ต้องยอมรับว่ายูก็มีส่วนผิด
อืม ผิดนะ
ผิดทั้งคู่ขอโทษ
ใช่
อืมอืม
กัน whatever อะไรเงี้ย
เนาะ
อืม
คือเนี่ยเป็นเจ้านายที่แบบเชี่ย make sense น่ะเป็นเจ้านายในอุดมคติจริง
อืมจริง
อยากให้เรื่องนี้มัน mass จริงๆนะทุกคนรวมถึง react เราด้วย
จริง
ใช
ย้ำเหมือนเดิ่ม
<laughs> ฝากดูกับพวกเราด้วยนะทุกคน
<laughs> เฮ้ยเหงามากทำไงดี
จริง
จริง
คือเหงาจริงอะไรจริง
เมนคุยได้นะแบบพร้อมพร้อมตอบ
เมนคุยด่วนทุกคน
ชอบอะไร
กับทุก
ใช่
อย่างเงี้ยมาแลกเปลี่ยนกัน
คน จร
เพราะคิด
ได้
ิง
ว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้น่าจะ น่าจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนละเจน
โตหน่อย
เออน่าจะเป็นเจนที่
ถูก
โตหน่อยเนาะ
โตขึ้นอย่างน้อยเป็น first jobber เป็นคนทำงานแล้วอ่ะอืม
เออแบบ แบบทำงานใช่นี่ก็รู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่าพอพอเราดูในฐานะที่เราทำงานกันแล้วอะพอดูแล้วมันจะมีความอินมากอะไรเงี้ยแบบทั้งแบบการมีเจ้านายที่แบบนี้
อิน
เนาะ
หรือว่าจะเป็นยังไงมีเพื่อนร่วมงานยังไงอะไรเงี้ยคือพอมันดูแล้วมันแบบเหี้ยคิดตามไปได้ทุกอย่างเลยอะว่าแบบเป็นมันเห็นภาพอะไรเงี้ย
อืมแล้ว dialogue คือเป๊ะมากนิยง
ใช่
อืม
ทุกคน
นิยายอ้ายตายแล้วจะร้องไห้โอ้ดีใจมากดีใจมากที่แบบ มันมาโลดแล่นแล้วมันดีได้อย่างที่เราแบบคาดหวังเนาะเป็นกำลังใจให้ทีมงานไป
มันดีอะ เออ อืม
ใช
จนจบด้วยกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่
่
อี พี หน้านะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย